เอาละค่ะเราก็จะมาแจกเจ้านี่กันนะคะนี่ก็จะเป็นแบบละครสั้น FC เรื่องฉันติดอยู่ในนี้นะเดี๋ยวแจกกันมา เราจะโพสต์ ID นะคะมา ID อะไรดีเอ่ยอะไร ID อะไรคนมาดูกัน จะเปลี่ยน ID นะ จะเขียนอยู่เนี่ย946 946โอเค9อุ้ย9จะลบก่อน 9 2 2 4 7 4 3 1ได้ เอาละค่ะ ID ก็ 9227431 นะคะ เดี๋ยวคนจดเอาไว้เลยนะคะแล้วก็มาเที่ยวที่นี่นะคะเอาล่ะจดกันไว้เลยค่ะจดกันไว้เลยจดกันไว้เลยแต่อันนี้ยังไม่ได้โพสนะคะเดี๋ยวขอจดก่อนแป๊บนึงนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะโพส ID เลยนะคะ โพสเลย กดโอเคค่ะโอเคค่ะโอเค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  เอาละค่ะนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่อันนี้นะคะแจกค่ะแจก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 เด้อแจก เอาละค่ะสำหรับคลิปแจก ID แบบนี้นะคะแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย